หนึ่งที่ทุกคนเนี่ยน่าจะมีคำถามเหมือนแพทคือพี่แพทกำลังจะบอกว่าปีนี้สี่สิบห้าแต่ผู้หญิงสี่สิบห้าจะสักกี่คนที่จะหุ่นเป๊ะแบบเนี้ย
ไว้
ได้ขนาดเนี้ย
เออ
มีวิธีการดูแลยังไงคะ
เออ
วินัยค่ะ
อ่า
เออ
<laughs> วินัยค่ะ จริงๆ คือไม่ง่าย อายุขนาดนี้แล้ว แล้วการที่เราจะพยายามลดน้ำหนักหรือควบคุมอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย ยากมาก ชิมให้รู้แบบว่าเหมือนหายาก
อืม
ชอบแป้งมาก พาสต้าขนมปังข้าวอุชอบมากเช้า
อืม
ทานได้ กลางวันทานได้ แต่แค่นิดเดียว แล้วก็เน้นเอ่อเนื้อสัตว์
อืม
ทานผัก
โอ
ผลไม้
้
อืม
ก็จะ
อันในในรูปนี่พี่แคทเอวเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสอง
โอ้โฮ
โกรธ
นี่ โกรธ
เมื่อเมื่อไม่ไม่กี่เดือนเนี้ย
เมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ
ขอวัดได้ไหมคะ
ไม่นิดเดียว ฮะจริงเหรอโอ้ยแต่ตอนนี้น้ำหนักขึ้นแล้วอะ
เออ น้ำหนักขึ้นเหรอเนี่ย
เธอค่ะ ขึ้นยังไงก็ไม่เท่าน้องวัดเถอะค่ะ
สองโล
ลองวัดนิ้วลองวัดเป็น
มาคือ
ตายแล้ว
นิ้วมา
ล ลอง ลองดูลองดู
ลองวัดเป็นนิ้วเลย
ลองดู
มันโอ้โฮ
ค่ะ
มันจะแค่นี้เปล่าเนี่ย เนี่ย เอวนิดเดียวเอง
ยี่สิบสองเอวบนนะ
ตอนนี้น่าจะประมาณยี่สิบสี่แหละ
ยี่สิบสี่ก็เล็กมากแล้วค่ะพี่แคทขา
นิดเดียวเอง โอ้ เท่าไรอะ
ยี่สิบสาม
โอ้
ขึ้นมานิ้วหนึ่ง
ย
ยี่สิบสาม
โอ๊ย
ยี่สิบสามกำลังดีค่ะ
ขของแพทนี่ก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไรหรอก
ขึ้นมานิ้วหนึ่งไม่ได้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 
ยี่สิบห้าก็ยังโอเค
แพทหรอ
เออ
แพทยี่สิบสามแต่ในวัยเท่านี้แต่นี่สี่สิบห้าแล้วยังได้ยี่สิบสามไว้คุณอา
อ๋อ ๆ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  โอเค
คือแพทควรจะเหลือสิบเก้านิ้วได้แล้วไง
พอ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 อุ้ยแค่นี้ก็พอ
<laughs>
เดี๋ยวนะคะ
แล้วเลย
เออ แคทเท่าไร?
เราต้องเขมวขนาดไหนเดี๋ยวกันนะคะ
เท่าไหร่คะ แพทเท่าไหร่คะ
มา
อ๋อ เหรอห้ามคะแน
หายใจเข้า
ห้าม ห้า ห้ามเขม่า
ยี่สิบสามเท่ากันค่ะ
ยี่สิบสามเท่ากันนะ
เท่ากัน เห็นไหม เห็นไหม
ข้ามดิฉันแล้วไปนั่งเลยค่ะ
<laughs>
อาฮาน่า
ข้ามข้ามค่ะข้ามข้ามผ่าน
ห้าม
อ้าวไม่เป็นไรมาคุณอา
ค่ะ
ว้าย ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องเหรอคะ
ไม่มีใครสนใจ
โอเค
วินัยเลยค่ะแต่บางคน
โอ้ยเก่งมากพี่แคทเก่งมาก
พอพอลด พอลดเท่าที่เราต้องการปุ๊บค่อยกลับมาออกกำลังกาย firm ต่อ
อืม
อ่
ใช่
อืม
า
ตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังจะทำอะไรที่แบบว่าอาจจะ ส สร้างแรงกดดันให้กับตัวเองหรือเปล่าก็คือรายการรายการหนึ่ง
อืม
ชื่อรายการ Sexy Mama
เซ็กซี่มาม่า
ค่ะ
คอนเซ
แบบเนี้ยครับ
คือจริงๆ Sexy Mama นะคะเป็นรายการที่ค้นหาสาว
ปต์รายการคือยังไงคะ
ไอคอน
วัย สามสิบ up จะ up ถึง
อุ้ย
หกเจ็ดสิบ ก็ได้หมดเลย ที่สามารถเป็นไอคอนคนแรกแห่งเมืองไทยนะคะ
อ๋อ
อือฮึ
ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติคุณสมบัติความสามารถหรือว่าความโดดเด่นต่างๆ
อืม
ความแข็งแกร่งความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยในตัวใช่คือเราไม่ได้หาความเซ็กซี่จากเขาเราหามุมมองความคิดที่ทั้งมีกลิ่นทั้งความสามารถต้องได้แล้วจะต้องสามารถผ่านข้าม
อือฮึ
episode ต่างๆซึ่งเรามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืมเป็น quest เนาะ
มี quiz แต่ละ episode ซึ่งเราแบบโอ้โหเขาจะทำได้ไหมเขาจะผ่านไปยังไง
อืม
แล้วคนใช่มันการทดสอบของเขาแต่ละ
เป็นการทดสอบเขาเนาะ
quiz เนี่ยมันสามารถมองได้ถึงภาพลักษณ์ มุมมองบุคลิก ทัศนคติต่างๆ
ทัศนคติ
และความสามารถของเขาและการอยู่ร่วมกับคนอื่นว่าเขาจะสามารถฟันฝ่าไปถึงจุดสุดท้ายที่เขาจะเป็นสามารถเป็นไอคอนของคำว่าเซ็กซี่มาม่าคนแรกของเมืองไทยได้ไหมอะค่ะ
อือฮึ อืม
อืม